สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาพูดถึงคลิปที่ 5 นะครับ เรื่องของการ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับอุบัติเหตุจากสารเคมีนะครับ อย่างที่เรารู้นะครับการทำปฏิบัติการเคมีหรือการทำแลบเนี่ยเราจะต้องมีการใช้สารเคมีต่างๆนะครับ ในการทดลองในการปฏิบัติ งานเกี่ยวกับการทดลองนะครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ อาจจะโดนสารเปื้อน ร่างกายสัมผัสร่างกายหรือกระเด็นโดนตา กระเด็นโดนอวัยวะสำคัญต่างๆนะครับ ทีนี้มาดู ความรู้เบื้องต้นนะครับว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้หรือสิ่งที่ ไม่คิดว่ามันจะเกิดมาก่อนแบบนี้เราจะมีวิธีการปฐมพยาบาลยังไงนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเรื่องที่1เรื่องของการปฐมพยาบาลเมื่อมันสัมผัสร่างกายเนี่ยสัมผัสสารเคมีนะครับเมื่อร่างกายสัมผัสสารเคมี ถ้าหากว่าร่างกายสัมผัสสารเคมีแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการปฐมพยาบาลยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับในการปฏิบัติการเคมีต่างๆในห้องแลบเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเป็นจะต้องมีเลยคือการใส่เสื้อกาวนะครับ หรือว่าการสวมแว่นนะครับ ถ้ามันโดนสัมผัสโดยตรง นะครับ สัมผัสโดยตรงโดนร่างกายเราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยการใส่เสื้อกาวมันก็จะเป็นการป้องกัน นะครับ ถ้าเกิดร่างกายสัมผัสสารปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยคือการถอดเสื้อผ้านะครับบริเวณที่เปื้อนสารเคมีเนี่ยออก นะครับ แล้วก็ให้เอา เสื้อผ้านั้นเนี่ยไปซับสารเคมีออกจากร่างกายให้มากที่สุด นะครับ ไปเช็ดง่ายๆพูดถึงนะครับ กรณีที่2นะครับ กรณีที่2คือถ้าเกิดว่า กรณีสารเคมีนั้นเนี่ยเป็นสารเคมีที่ละลายน้ำนะครับ เป็นสารเคมีที่ละลายน้ำได้ เช่น อะไร เช่นกรดหรือเบสเนี่ยนะครับ ให้อย่างแรกที่จะต้องทำเลยนะครับ คือให้ ล้างบริเวณที่สัมผัสสารเคมีนะครับ ด้วยการเปิดน้ำเนี่ยไหลผ่านให้เยอะๆนะครับ ไหลผ่านเรื่อยๆไหลผ่านให้มากที่สุดนะครับ ในกรณีของสารเคมีนั้นเป็นพวกกรดหรือเบสนะครับ กรณีที่เป็นสารเคมีที่ไม่ละลายน้ำนะครับ เป็นสารเคมีที่ไม่ละลายน้ำ ทำไงฮะ สารเคมีที่ไม่ละลายน้ำให้ล้างบริเวณที่สัมผัสสารเคมีนั้นด้วยอะไรครับ ด้วยสบู่ นั่นเองจะสังเกตไหมว่าอย่างเช่นเรา เวลาเราไปอาบน้ำเนี่ยนะครับ เราไปอาบน้ำเนี่ยปกติทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดร่างกายเราโดนไขมันโดนน้ำมันพืชเนี่ยเราด้วยล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ยมันจะไม่ออก แต่ถ้าเกิดว่าเราล้างด้วยสบู่เนี่ยไอสารเคมีที่อยู่ในสบู่เนี่ยมันจะทำให้ มันได้ให้ทำให้สารเคมีพวกนี้ที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยมันจะออกไปนะครับ เพราะนั้นการล้างสารเคมีด้วยน้ำสบู่เนี่ย ในกรณีที่เจอสารเคมีที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยถือว่าสามารถทำได้นะครับ และก็ได้ง่ายที่สุดละเป็นการปฐมพยาบาล เบื้องต้นอย่างหนึ่งนะครับ ที่พูดมาข้างต้นเนี่ยคือการปฐมพยาบาลของในกรณีที่ เป็นสารเคมีที่มีปริมาณไม่ค่อยเข้มข้นและนะครับมากเท่าไหร่แต่ในกรณีที่เจอสารเคมีที่มีความเข้มข้นสูง นะครับ สารเคมีที่มีความเข้มข้นสูงเลย นักเรียนต้องทำยังไงนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ เจอสารเคมีที่มีความเข้มข้นสูงเลยเนี่ยคือจะต้องทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่พูดกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ และก็ให้นำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อที่จะพบแพทย์ ในทันทีนะครับ สำหรับการ ปฐมพยาบาลนะครับ เบื้องต้นสำหรับที่มีปริมาณสัมผัสสารเคมีที่มีปริมาณความเข้มข้นสูงนะครับ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นปุ๊บต้องรีบส่งแพทย์ทันทีเลยนะครับ ในกรณีต่อไปนะครับ กรณีต่อไปที่มักพบง่ายๆนะครับมักพบโดยทั่วไปก็คือเรื่องของการปฐมพยาบาลเมื่อสารเคมีเข้าตา นี่เลยสำคัญเลยนะครับ มันเข้าตาไม่รู้เป็นอะไรตาเนี่ยมันจะชอบ เข้าได้ ง่ายมากนะครับ เพราะนั้นครูถึงบอกว่าการปฏิบัติการเคมีหรือการทำการทดลองมันจำเป็นจะต้องมีแว่นในการสวมในการป้องกันนะครับ ถ้ามีสารเคมีเข้าตาทำยังไง นักเรียนสังเกตว่าในห้องแลบห้องปฏิบัติการนะครับ มันจะมีก๊อกน้ำนะครับ มันจะมีก๊อกน้ำอย่างแรกเลยนะครับ ให้นักเรียนตะแคงศีรษะนะครับ โดยใช้ด้านหน้าสัมผัสสารเคมีที่อยู่ด้านล่าง คือสมมตินักเรียนดูในภาพ ตาล่างเนี่ยนะครับ ตาล่างเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ ตาล่างนี่ นักเรียนสังเกตตาล่างเนี่ยจะเป็นตาที่โดนสารเคมี เพราะนั้นให้เอาตาล่าง เวลาเอียงตะแคงศีรษะให้นำตาที่โดนสารเคมีไว้ด้านล่างและปล่อยน้ำ นะครับ ปล่อยน้ำให้ลงจากด้านบนนะครับ ปล่อยน้ำให้ลงจากด้านบน ให้ไหลผ่านบริเวณดั้งเนี่ยนะครับ และก็ให้ไปล้างค่อยๆล้างตาที่โดนสารเคมีนะครับอย่าให้ทำไมถึงไม่เอาตาที่โดนสารเคมีไว้ข้างบน เพราะว่าน้ำที่ชำระล้างมันจะไปโดนอีกสารไปโดนอีกตาหนึ่งที่มันไม่โดนสารเคมีนะครับ เดี๋ยวมันจะ เป็นอันตรายทั้งสองตาไปซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ปล่อยน้ำไหลผ่านดังรูปแล้วเนี่ยก็พยายามลืมตาและกรอกตาในน้ำนะครับทำอย่างเงี้ยประมาณ 10 นาทีนะครับ จนกว่าจะแน่ใจว่า มันชะล้างออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ระวังนะครับ ระวังอย่าให้ตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันโดนน้ำด้วยนะครับ อย่าให้มันเข้าตาแล้วหลังจากนั้นก็นำส่งแพทย์ทันทีนะครับนำส่งแพทย์ทันทีเลยนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปดูเรื่องของการปฐมพยาบาลเมื่อสูดดมแก๊สพิษนะครับ การปฐมพยาบาลเมื่อสูดดมแก๊สพิษเนี่ย ในห้องปฏิบัติการนะครับบางทีเราอาจจะมีแก๊สในการทดลองเนี่ยนะครับถ้าเราสูดดมแก๊สพิษเนี่ยกรณีล่าสุดที่เราเห็น ลงพลาสติกระเบิดใช่ไหมครับที่กิ่งแก้ว นะครับ สมุทรปราการเนี่ยนะครับเพราะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งห้องแลบแล้วก็ในชีวิตประจำวันนะครับ เมื่อมีแก๊สพิษเกิดขึ้นเนี่ยต้องรีบเลยนะครับต้องรีบออกจากบริเวณนั้นนะครับแล้วก็ไปหาที่มีอากาศถ่ายเทนะครับมีอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับหากมีผู้ที่สูดดมแก๊สจนหมดสติหรือไม่สามารถช่วยตัวเองได้ต้องรีบเคลื่อนย้ายเขาออกทันทีนะครับโดยที่ผู้ช่วยเหลือจะต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสมเช่นอะไรครับเช่นหน้ากากป้องกันแก๊สพิษหรือง่ายๆนะครับ ง่ายๆถ้าในชีวิตประจำวันเราเรียนมาแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำเนี่ยนะครับ ผ้าชุบน้ำแล้วก็ปิดจมูกตัวเองไว้นะครับแล้วก็วิ่งออกมาจากตรงนั้นหรือจะไปช่วยใครยังไงก็ช่างเพราะว่าน้ำ ที่ผ้าที่ซับน้ำจะช่วยชะลอป้องกันในการสูด แก๊สพิษนั้นเข้าสู่ร่างกายได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะปลดเสื้อผ้าให้ผู้ประสบอุบัติเหตุหายใจได้สะดวกขึ้นพยายามเคลียร์พื้นที่ให้สะดวกอย่ามีไทมุงนะครับไม่ต้องไปมุงนะครับ แล้วก็ตะแคงด้านใดด้านหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันโคนลิ้นกีดขวางทางหัวใจนี่คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเลยนะครับให้นอนตะแคงนะครับเพื่อป้องกัน โคนลิ้นเนี่ยกีดขวางทางเดินหายใจนะครับหลังจากนั้นสังเกตการเต้นของหัวใจว่าเป็นไงบ้างครับหายใจอยู่ไหมหากว่าหัวใจหยุดเต้นแล้วก็หยุดหายใจเนี่ยให้นวดหัวใจนะครับให้พยายามนวดหัวใจแล้วก็ผายปอด โดยผู้ที่ผ่านการฝึกนะครับ ผ่านการฝึกแล้วก็ แต่เป็นไงครับแต่ไม่ควรใช้วิธีเป่าปากนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคนที่ทำไม่เป็นเนี่ยบางทีอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับหลังจากนั้นแล้วก็นำส่งแพทย์ทันทีนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาดูเรื่องของการปฐมพยาบาลเมื่อโดนความร้อนนะครับเมื่อเราโดนความร้อนเราจะต้องทำยังไง นะครับเมื่อเราโดนความร้อนปื๊ดเราจะต้องทำยังไงครับแช่น้ำเย็นหรือปิดแผลด้วยผ้าชุบน้ำนะครับจนหายปวดแสบปวดร้อนเอาความเย็นนี่นะครับเอาน้ำนี่นะครับเข้าไปช่วยบรรเทาความร้อนให้มันบรรเทาลงนะครับแล้วก็ทายาพวกยาขี้ผึ้งนะครับสำหรับไฟไหม้นะครับ แล้วก็พวกน้ำร้อนลวกต่างๆนะครับหากเกิดบาดแผลใหญ่เนี่ยก็ให้นำส่ง นะครับนำส่งแพทย์นะครับกรณีที่มีสารเคมีเข้าปากเนี่ยนะครับให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเอกสาร นะครับความปลอดภัยแล้วก็นำส่งแพทย์ทุกกรณีนะครับถ้ามันมีเข้าปากเนี่ยนะครับอันตรายเลยนะครับ ถ้ามันมีสารใดๆเข้าปากเนี่ยก็ ให้มันจะมี ในสารเคมีต่างๆเนี่ยมันจะมีวิธีรักษาวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่อยู่ข้างขวดนะครับแล้วก็มีใบกำกับการใช้อยู่ให้เรียนศึกษาตรงนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ปฐมพยาบาลตามที่เขาบอกและก็นำส่งโรงพยาบาลทันทีพบแพทย์ทันทีนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับการปฐมพยาบาล นะครับเบื้องต้นเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับสำคัญในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะใช้ได้จริงในชีวิตนะครับ ครั้งต่อไปนะครับครูจะมา เฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.2 นะครับ 1.2 ให้นักเรียนได้เรียนนะครับถ้านักเรียนคนไหนนะครับลองดูแล้วก็ศึกษาก่อนแล้วก็ทำมาก่อนได้นะครับแบบฝึกหัดที่ 1.2 นะครับมีไม่กี่ข้อเองครับมี2ข้อนะครับมี2ข้อเพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปนะครับเรามาเจอกันในการเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.2 นะครับพร้อมกับเก็บคะแนนนะครับขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะครับแล้วก็พยายามเรียนกันในช่วงวิกฤตนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ